สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับผม Personate ใน โอ สอง ครับ คลิปนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่อง patch กลางซีซั่นสามที่เข้ามาในวันที่ แปด มีนาคม ทั้งเรื่องการปรับ quest รายสัปดาห์ ยู ไอ ต่างๆภายในเกมนะครับ รวมถึงสมดุลฮีโร่ต่างๆด้วย ตัวไหนโดน nerf โดน buff ยังไง คลิปนี้มาคุยกันครับ มาที่เรื่อง patch note ในวันนี้กัน เจ็ด มีนานะครับ เรื่องแรกที่สำคัญมากๆต่อการเล่น Overwatch สอง คือเสียงเท้าของศัตรูครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าหลายๆคนน่าจะสังเกตได้ว่ามันเปลี่ยนไป คุณจำได้ไหมว่ามันเคยมีช่วงหนึ่งที่เสียงเท้ามันดังผิดปกติ แบบเหมือนศัตรูอยู่ไกลๆอ่ะ แต่ว่าเราอ่ะได้ยินเสียงเท้าแบบอยู่ไกลมาก หรือว่าดังมาก เออ ซึ่งแบบมันแปลกอ่ะ มันไม่เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อน มันเป็นสิ่งที่เราปรับมาตั้งแต่ซีซั่นสามเริ่มมาแล้วนะครับ แต่เราลืมเขียนใน patch note คือเขาพยายามจะปรับให้มันดีขึ้นให้มันเหมาะสมมากขึ้นนั่นแหละ เรื่องของระยะการได้ยินเสียงเท้าศัตรูนะครับ เข้าใจว่าไอตอนแรกที่เราได้ยินนะมันอาจจะมี bug เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อันนั้นก็ว่ากันไปเนาะ แต่ว่าตอนเนี้ยเขาบอกว่าเราจะพยายามปรับปรุงเสียงเท้าอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้มันเหมาะสม ถามว่าความเหมาะสมคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาวัดยังไง <laughs> คือเขาไม่ได้บอกอะไรเลยเออคือเขาบอกแค่เนี้ยเขาไม่ได้พูดถึงรายละเอียดเลยนะครับ มาที่เรื่องต่อมาครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างถือว่าน่าสนใจและน่าชื่นชมนะ ก็คือเรื่อง Challenge Battle Pass เขาเอา Quest To the Victor ออกไป quest เนี้ยเป็น quest ที่บอกว่าเราต้องชนะ สิบห้า เกม ในโหมด Unranked หรือว่า Competitive ก็ได้นะครับ อันนี้เป็น quest รายสัปดาห์เนาะเขาก็เพิ่ม quest ใหม่เข้ามา สอง quest quest แรกคือ Casual Dedication ให้ชนะ สิบห้า เกมใน Unranked โหมดไหนก็ได้ อีก quest หนึ่งคือ Competitive Advantage อันนี้คือชนะ สิบ เกมใน Rank โหมดไหนก็ได้ คือ Rank เนี่ยมันมีหลายโหมดนะครับ มันมี Rank Role Queue มี Rank Open Queue ล่าสุดคือมี Rank Mystery Hero ด้วยนะครับ <laughs> Mystery Hero ที่แบบเราตายแล้วเราเปลี่ยนตัวแล้ว ulti หายแบบนั้นอะเออ อันนั้นอะมี Rank ด้วยนะ ถามว่ามันเริ่มเมื่อไหร่ นี่ครับ Competitive Mystery Hero เพิ่มมาในโหมด Rank ซีซั่นหนึ่งจะเริ่มในวันที่ สิบสี่ มีนา ถ้าตีเวลาไทยก็คือ สิบห้า มีนา ตรงเนี้ยสรุปให้นิดนึงก็คือเขาอะเอา quest ออกไปหนึ่ง quest แล้วเพิ่ม quest รายสัปดาห์มาอีกสอง quest ซึ่งหมายความว่าตอนนี้เราจะมี quest รายสัปดาห์ทั้งหมด สิบสอง quest คือของเดิมมี สิบเอ็ด quest แล้วเขาบอกว่าจำนวน quest ที่ต้องทำทั้งหมดในรายสัปดาห์และได้ Overwatch Coin ครบเนี่ยยังเป็น สิบเอ็ด อยู่เหมือนเดิม พูดง่ายๆว่าเราสามารถไม่ทำหนึ่ง quest ได้ แล้วเรายังได้ครบ สิบเอ็ด quest อยู่ นี่คือสิ่งที่น่าชื่นชมนะที่เขายอมปรับมาให้นะครับ ถามว่าอีก quest หนึ่งที่เขาปรับคืออะไรก็คือ quest Coin Line ต้องชนะ ห้า เกมใน Arcade เนี่ยเอาออกไปแล้ว เพิ่มเป็น quest ใหม่มาก็คือ Change of Pace นะครับ เราต้องชนะ ห้า เกมในโหมด Mystery Hero ในโหมด เอฟ เอฟ เอ Deathmatch หรือว่า Arcade Mode อะไรก็ได้ เหมือน Arcade อ่ะอืมแต่ว่ามันแค่เพิ่ม Deathmatch กับ Mystery Hero เข้ามาด้วยนะครับ ก็ถ้าใครเล่น สอง โหมดนั้นอาจจะได้ประโยชน์ตรงนี้ไป แต่สำหรับผมเนี่ย คือ quest เนี้ยกูก็คงข้ามนะครับ <laughs> เพราะผมเล่นแค่ Quick Play กับ rank ไง quest ต่อมาคือ Role Mastery เปลี่ยนให้เป็นชนะ ห้า เกม ด้วย สอง role ที่แตกต่างกันใน Quick Play หรือใน rank ก็ได้ ถ้าของเก่าถ้าคุณจำกันได้ Role Mastery จะบอกให้คุณชนะ สาม เกม ในแต่ละ role คือทั้ง สาม role ซึ่งแบบเดิมอะเราจะต้องเล่นทั้งหมด เก้า ตาให้ชนะ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นชนะทั้งหมด สิบ ตา แต่ว่าเราเล่นแค่ สอง role มันทำยากขึ้นไหมผมว่ามันน่าจะทำง่ายขึ้นนะ เราเลือกแค่ สอง ตำแหน่งที่เราอยากเล่นพอ ไม่ต้องไปฝืนเล่นครบทั้ง สาม ตำแหน่งอะไม่ต้องฝืนแบบเล่นทุกอย่างนึกออกไหมแลกมากับจำนวนเกมที่ต้องเล่นมากขึ้นนิดนึง หนึ่ง เกมนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ปรับก็คือ ยู ไอ Challenge เวลาที่เราเล่นจบเกมใช่ปะจะขึ้นบอกว่าเราทำอะไรเสร็จแล้วบ้าง และ quest ไหนที่เรายังทำไม่เสร็จ quest ไหนที่เราทำไม่เสร็จเนี่ยมันจะขึ้นมาบอกเลยว่าเราขาดอีกเท่าไหร่ แล้วมันก็จะมีหลาย ๆ หน้า มันก็จะมีบอกว่าอันนี้เป็นหน้าอะไร อีกสิ่งหนึ่งที่เพิ่มมาคือ ยู ไอ ทางด้านขวาข้างล่างเห็นปะเวล แปดสิบห้า ผมจะได้ skin เอ้ยผมจะได้ title ใหม่ มี Competitive Screen Layout Update เพิ่มปุ่มให้สามารถกดได้ง่ายขึ้นในโหมด rank นะครับ สมมุติเรากดเข้า rank ฮะ นี่เห็นไหม มันจะขึ้นมาเลย Tier Legend Tier Legend ก็คือบอกว่าเกมนี้มี rank อะไรบ้าง แล้วกฎการเล่น rank มันเป็นยังไงบ้าง แบ่งยังไงบ้าง Leaderboard ก็คือ top ห้าร้อย ใครบ้าง เซิร์ฟอะไร ตำแหน่งอะไรก็ว่าไป Competitive Progress อันนี้ก็คือแต่ละตำแหน่งแต่ละโหมด rank เนี่ยเราเล่นไปถึงไหนแล้ว อีกเรื่องต่อมาผู้เล่นใน top ห้าร้อย จะเห็นอัปเดต rank ตัวเองทุกๆ ครั้งที่จบตา มันเหมือนมีการสอบ rank ทุกครั้งอะ่ะ คือ top ห้าร้อยเนี่ยจะมีการอัปเดตทุกตา คุณสามารถรอดูได้เลยแบบรอตอนจบเกมอะว่า rank คุณอะขึ้นเป็นเท่าไหร่ อันดับคุณขึ้นเป็นเท่าไหร่ หรือว่าลดเป็นเท่าไหร่ เรามาต่อกันที่เรื่องสำคัญที่สุดคือ Hero Update วันนี้มี nerf ตัวอะไรบ้าง มี buff ตัวอะไรบ้าง เรามาดูกันนะครับ เริ่มกันที่หมวดแฮงค์เนาะโอริซาโอริซานี่มี nerf นิดหน่อยก็คือ Terra Surge เนี่ยสามารถโดน hack ขัดได้ คือปกติแล้วอะเวลาเรากด Terra Surge นะครับ มันจะได้ผลของ Fortify ด้วย ผลของ Fortify ก็คือ skill chip ตัวทองของ Orisa เนาะ ทีนี้เวลา Fortify เนี่ย มันจะกัน ซี ซี ทุกประเภท ซึ่งหมายความว่าโดน hook โดน stun โดนอะไรเงี้ยมันไม่เป็นไรเลย แต่สิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นคือจริงๆแล้วว่ามันควรจะยังโดน hack ได้เป็นปกติถูกไหม แต่ว่าตอนเนี้ยเวลาที่ Terra Surge อยู่อ่ะคือมันดันไม่โดน hack ซะงั้นทั้งทั้งที่ปกติแล้วถ้าตัวทองอ่ะมันยังโดน hack ได้เลย แปลว่าจริงๆแล้ว Terra Surge อ่ะมันได้ผลของตัวทองมันก็ควรจะโดน hack ได้เหมือนกัน ถูกไหมแล้ว ulti ของโอริซ่ามันเป็น ulti คล้ายๆกับ High Noon Cassidy อ่ะมันเป็น ulti ประเภทที่ว่าถ้าโดนขัดก็คือหายเลย เพียงแต่ว่า Fortify มันกัน ซี ซี ไง แต่จริงๆแล้วมันควรจะต้องโดน hack ได้เว้ย เออ มันติดแค่ตรงนั้นแหละ ก็เลยเป็นเหตุผลให้เขาปรับแบบนั้น อันนี้ก็ถือเป็นการ nerf ที่ค่อนข้างเห็นผลนะผมว่าถ้าเจอฝั่งตรงข้ามเป็น Sombra คือ Terra Surge Orisa มันเป็น ulti ที่ต้องชาร์จอยู่แล้ว แล้วถ้าคุณชาร์จน้อยๆ damage มันจะน้อยมาก แต่ถ้าคุณใช้นานแล้วคุณเจอ Sombra hack ก็โดน cancel ฟรีเลยนะ มันจะคล้ายๆ skill แบบ High Noon ของ Cassidy อ่ะกำลังชาร์จกระโหลกแดงอยู่ แต่ว่าโดน Sombra hack อย่างเงี้ย ulti ก็หาย มาที่ตัวต่อมาครับ Ramattra เขาปรับ ulti Annihilation ให้สามารถกด Annihilation ตอนยังอยู่ในโหมด Nemesis แล้ว re armor ให้ได้ อันนี้ผมว่าหลายคนอาจจะงงว่า เฮ้ย มันหมายความว่าไงวะ เมื่อก่อนอะถ้าเราเล่น Ramattra ใช่ไหม เราจะกด Nemesis Form คือ skill shift แปลงร่างก่อน พอแปลงร่างเนี่ยเราได้ armor มาจำนวนหนึ่งแล้วกัน ได้ armor มาจำนวนหนึ่งเสร็จปุ๊บ ถ้าเราจะกด ulti ผู้เล่น Ramattra จะต้องกลับร่างเป็น Omnic Form ก่อน แล้วค่อยกด ulti เพื่อกลับเป็น Nemesis Form อีกรอบหนึ่ง เพื่อให้ได้โบนัส armor ใหม่ ต้องมันต้องให้เห็นว่าเกราะหายอะอ่ะผมเกราะหาย อ่ะเกราะผมหายนะ เนี่ย แล้วผมกด ulti ต่อเลยก็จะเห็นว่าเกราะผมอ่ะมันเด้งอีกรอบ เห็นปะถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะกด ulti ต่อจาก Nemesis Form เลยอ่ะมันจะไม่ได้เกราะเด้งอีกรอบหนึ่งคือมันก็จะเลื่อนเหลือแค่นั้นเลยอ่ะนึกออกปะถ้าพูดถึงอ่ะคือจะเรียกว่า buff ไหมอ่ะมันก็ buff แหละ มันเป็น buff ที่ก็มีผลตรงที่ว่า Ramattra มันเล่นง่ายขึ้น คือเขาจะไม่ต้องกลับไปกลับมาบ่อย มันจะสามารถเล่นได้แบบต่อเนื่องมากขึ้น Nemesis Form วิ่งเข้าไป แล้วกด ulti ต่อเพื่อเด้ง armor ได้อีกรอบ เวลาเกราะเราหมด โดยไม่ต้องกลับมาเป็น Omnic Form ก่อน อารมณ์แบบ quality of life อะคือชีวิตดีขึ้น ในภาพรวมคือผมว่า Ramattra มันก็เก่งอยู่แล้ว ในแข่งหรือว่าทัวร์ World Cup ถ้าคุณได้ดูนะครับ คุณจะเห็นว่าแดบเล่น comp Ramattra อืม คือ Ramattra มันเก่งนะ ตอนเนี้ย มาต่อที่ตัวต่อมา Roadhog เนี่ยมีการปรับ skill หลักๆเลยคือ hook อย่างเดียวเนาะ nerf ก็ไม่เชิง buff ก็ไม่เชิง คือ Chain Hook เนี่ย ปรับให้ cooldown เริ่มนับตอนที่ skill จบแล้ว แทนที่จะเริ่มนับตั้งแต่ต้น คือเมื่อก่อนอะเวลา Roadhog กด hook อะครับ มันจะเริ่มนับ cooldown เลยทันที คือกด hook ปุ๊บนับ cooldown จะ hook โดนไม่โดนไม่รู้อะแต่มันนับ cooldown แล้ว แบบจะยังดึงศัตรูเข้ามาหรือยังไม่รู้อะแต่ว่ามันนับ cooldown แล้ว แต่ว่าตอนเนี้ยคือจะนับต่อเมื่อ skill hook มัน hook เสร็จแล้ว พูดง่ายๆว่าสมมุติถ้าเรา hook ติดกำแพง มันจะนับเร็วมาก เพราะว่า hook จะกลับมาหาเราเร็วถูกป่ะมันก็เริ่มนับ cooldown เร็วมาก แต่ถ้าสมมุติเรา hook ติดศัตรูอะมันจะต้อง hook เราต้องดึงกลับมา ซึ่งหมายความว่ามันจะใช้เวลานานกว่าการ hook โดนกำแพง หรือว่า hook ไม่โดนใคร ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย cooldown hook มันก็จะเริ่มตอนที่คุณ hook ศัตรูเข้ามาแล้ว แล้วปล่อย hook อันนั้นนะถึงจะเริ่มนับ cooldown อ่ะสมมติผม hook โดน เห็นไหมถ้า hook โดน มันจะต้อง hook ศัตรูกลับมาหาเราก่อน จนเราปล่อย hook อ่ะมันถึงจะเริ่มนับ cooldown เทียบกับการที่ผมอ่ะ hook ติดกำแพง สมมติว่าแบบเฮ้ยผมกระโดดพลาดแล้วผมแบบ hook ผิดอ่า hook ติดกำแพงบึบเห็นปะ Cooldown จะเริ่มนับแทบจะทันทีเลยครับ เพราะว่าเรา hook ติดกำแพงแล้ว hook มันกลับมาเร็วมากทำให้ cooldown มันเริ่มนับเลย อีกอย่างหนึ่งที่เขาปรับก็คือลด cooldown จาก แปด เหลือ หก วิ อันนี้เป็น buff ที่เยอะนะครับ จาก แปด เหลือ หก วินี่คือ buff เยอะนะ ลดไป สอง วิอ่ะ มันคือหนึ่งส่วนสี่นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ทำให้ Roadhog เนี่ยสามารถ hook ได้บ่อยขึ้นแน่ๆ แต่ว่าในภาพรวมอ่ะคือมันจะเก่งขึ้นขนาดนั้นไหม ปัญหาของ chain hook คือมันต้องเข้าไประยะใกล้ครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าเจอศัตรูที่รู้จักการใช้ map ให้เป็นประโยชน์ รู้ว่าต้องเว้นระยะยังไง แล้วเว้นระยะถูกต้อง Roadhog ก็จะทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะ สิ่งที่ dev พูดก็คือบอกว่าในเมื่อ hook อ่ะมันโดน nerf เรื่องความสามารถในการ one shot ไปถูกไหม เขาก็เลยปรับให้ hook เนี่ยมัน hook ได้บ่อยขึ้น โดยภาพรวมก็คือผมว่ามันเรื่องของไอ้ cooldown เริ่มนับตอนจบ skill เนี่ยมันเป็น nerf เวลาคุณ hook โดนนะ แต่ถ้ามัน hook ไม่โดนเนี่ยมันจะเป็น buff แต่ว่าตัวลด cooldown เนี่ยคือ buff เน้นๆ เพราะฉะนั้นภาพรวมผมว่า Roadhog คือได้ buff เราอาจจะเห็น Roadhog บ่อยขึ้นใน rank แต่ว่าถ้าเป็นในแข่งผมคิดว่ามันยังไม่พอไปต่อนะครับ ใช่ครับ ที่คุณเห็นภาพค้างคุณไม่ได้คิดไปเอง เพราะผมกำลังรอให้คุณไปใช้บริการ Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เพียง add ไลน์ at richman shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com ซื้อ Overwatch Coin ราคาถูกง่ายๆ ไม่ต้องให้ ไอ ดี หรือ Password เพียงเข้าร้านค้าในเว็บไซต์ Overwatch กดซื้อ Overwatch Coin และเลือกแพ็คที่คุณต้องการ เลือกข้อมูลการชำระเงินผ่าน Razer Gold และก๊อปลิงก์ที่ได้ไปวางให้แอดมินในไลน์ได้เลย เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการใหม่ล่าสุดสำหรับผู้ซื้อแพ็คเติมเกมในเว็บ สามารถผ่อนชำระได้แล้วสูงสุดนาน สิบ เดือน ต้อง Richman Shop อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมแจกของในเพจ Personate กันด้วยนะ ต่อมาคือ Wrecking Ball มันมีเพิ่ม option มา สอง อย่าง เป็นเรื่องของความเร็วเมาส์เวลากลิ้งอยู่นะครับสำหรับ พี ซี แล้วก็สำหรับ Nintendo Switch skill ที่มีการ buff มีการ nerf อย่างแรกคือ Grappling Claw อันนี้คือ skill คลิกขวาที่เป็นดึงสลิงเนาะ คือปกติแล้ว Grappling Claw เนี่ยจะอยู่ได้ทั้งหมด หก วินาที ตอนนี้เนี่ยเขาเลยปรับให้มันมีตัวเลขบอกว่าเหลืออีกกี่วิ ถ้าเราดึงค้างไว้ฟึบ เห็นไหม สังเกตว่าบน skill สลิงอ่ะจะมีวงกลมที่คอยนับให้อยู่ว่าสลิงเรากำลังจะครบ หก วิหรือยัง ต่อไป Nerf Minefield ครับ เวลาในการพร้อมระเบิดเพิ่มจาก หนึ่ง เป็น หนึ่งจุดสองห้า วิ เพิ่มโอกาสให้ตัวที่โดนกระทุ้งหรือว่าโดน Minefield วางเนี่ยสามารถเอาตัวรอดได้ง่ายขึ้นนะ อีกจุดสองห้าวินะครับ ถามว่าแบบมัน nerf หนักขนาดนั้นไหม ผมว่ามันก็ไม่ได้หนักมากนะ คือ patch เก่าอ่ะ ulti Minefield ของ Wrecking Ball ครับ มัน buff จากเตรียมระเบิด หนึ่งจุดห้า วิ ลดเหลือ หนึ่ง วิ คือหายไป ศูนย์จุดห้า วิ มันคือ buff ที่เยอะมากๆ แต่ว่าตอนเนี้ย nerf กลับมาประมาณครึ่งหนึ่งอะพูดงี้แล้วกัน คือจาก หนึ่ง เป็น หนึ่งจุดสองห้า ตรงนี้ก็คือเป็นตรงกลางอะครับ ก็ไม่ได้แย่ ต่อมาคือ Zarya เป็นแท้งตัวสุดท้ายที่มีการปรับในครั้งนี้นะ คือเขาปรับ Zarya มาให้ cooldown ของฟองตัวเองฟองเพื่อนเนี่ยลดจาก สิบเอ็ด เหลือ สิบ วิ buff cooldown นั่นเองนะครับ patch เมื่อนานมาแล้วคือการ nerf cooldown จาก สิบ เพิ่มเป็น สิบเอ็ด วิ และ Nerf ระยะเวลาฟองจาก สองจุดห้า ลดเหลือ สอง วิ คือ nerf ตอนนั้นไปทำให้ซาเลียแบบตก meta หายไปเลย แต่ว่าตอนนี้ก็คือเขาพยายามค่อยๆ buff ซาเลียกลับขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อย ถามว่า buff cooldown นี้จะมีผลยังไง ผมบอกเลยว่ามีผลที่เห็นค่อนข้างชัด มันมี สอง ฟองถูกไหม การลด cooldown หนึ่งวิ หมายความว่าภาพรวมมันคือเหมือนได้ลด cooldown ทั้งหมด สอง วิอะครับ รอดูแล้วกันว่าซาเลียจะเป็นยังไงนะครับ แต่คืออันนี้เป็น buff ที่ดีนะ อาจจะได้เห็นซาเลียกันมากขึ้น ต่อมาคือ Role Damage มาที่ Ashe ก่อน Ashe นี่เป็น buff ที่ผมว่าดีมากนะ คือบางคนอาจจะอ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันช่วยอะไรวะ แต่ผมว่ามันคือดีมาก สิ่งที่ buff มาคือบ๊อบนะครับ จะเล็งยิงตัวที่ Ashe พยายามยิงอยู่ ก่อน ลองนึกสภาพ เมื่อก่อนเวลาเราบ๊อบอะบ๊อบจะยิงตัวอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม คือเราปล่อยบ๊อบไปเพื่อถ่วง point ปล่อยบ๊อบไป backline ศัตรูเพื่อให้มันวิ่งทะลุแทงเขาแล้วยิง support เขาฟรีหรือยิง ดี พี เอส เขาฟรี ถูกไหม อันนั้นคือสิ่งที่เมื่อก่อนเราทำนะครับ แล้วแอชก็ไม่สามารถควบคุมเป้าหมายของบ๊อบได้ด้วย คือบ๊อบมันบางทีมันก็ยิงโล่ บางทีแม่งก็แบบยิงอะไรก็ไม่รู้นึกออกปะคือบางทีมันไม่ได้ยิงตัวที่เราอยากให้มันยิงอะแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่มันทำได้คือบ๊อบจะยิงตัวที่แอชยิงอยู่ก่อน แล้วถ้าแอชไม่ได้ยิงใครเลยอย่างเงี้ย เออบ๊อบก็อาจจะไปยิงตัวอื่นก็ auto ก็ว่าไป วิธีการใช้บ๊อบมันอาจจะหลากหลายมากขึ้น เมื่อก่อนอย่างที่ผมบอกก็คือใช้ถ่วง point ใช้ไป backline ศัตรูแค่นั้นพอ แต่ว่าตอนนี้ เราสามารถใช้บ๊อบยืนข้างๆตัวแอชเลยก็ได้ แล้วแอชยิงใครบ๊อบก็จะยิงคนนั้นด้วย คือใช้เป็นตัวเสริม damage เลยว่าง่ายๆ ป้อมปืนช่วยยิงอีกอันนึงอะอย่างนั้นเลยอะอันนี้ผมว่าเป็น buff ที่น่าจะทำให้บ๊อบยิ่งมีประโยชน์ขึ้นไปอีกนะครับ และ แอชมันเป็นตัวที่เก่งอยู่แล้วด้วย <laughs> เดี๋ยวดูนะ อ่ะ อันนี้บ๊อบยิงหุ่นอยู่ เห็นปะ พอผมหันมายิง Roadhog ปุ๊บบ๊อบมันหันมายิง Roadhog ด้วย เห็นปะ จากตอนแรกที่มันยิงหุ่นอย่างเดียว ต่อมาคือฮันโซนะครับฮันโซอันนี้ก็ได้ buff ไป เราคุยกันมาตลอดว่าจริงๆฮันโซเป็นตัวที่ damage แรงมาก เป็นตัวพังโล่ที่ดี เป็นตัวที่สามารถ one shot ตัวเลือดสองร้อยได้ง่ายด้วย ถ้าคุณยิงแม่นนะ แต่ปัญหาของฮันโซคืออะไรครับ คือการเอาตัวรอดมันค่อนข้างแย่ skill กระโดดอะ spacebar มันค่อนข้างแย่ คือมันโดดไปได้ค่อนข้างใกล้ ใกล้มากจนแทบไม่เห็นผลเลยอะคือฮันโซโดดไปสมมุติว่ามีคนโดดมาไล่ฮันโซ ฮันโซใช้ skill นี้ในการหนี มันก็ยังโดนอยู่ดีเดี๋ยวว่าคือมันหนีไม่รอดอะสิ่งที่เขา buff มาก็เลย buff ให้ฮันโซเนี่ย skill กระโดด cooldown ลดลงจาก ห้า เหลือ สี่ วิ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะช่วยขนาดนั้นไหม เออ แต่ว่า ถามว่ามันลดกันเยอะไหมลดเยอะนะครับ จาก ห้า วิลดมา หนึ่ง วิเหลือ สี่ วิเนี่ย คือลดมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ แต่ว่าถามว่าในการเล่นจริงผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแบบ มันจะช่วยให้ฮันโซเอาตัวรอดได้ง่ายขึ้นขนาดนั้นเลยหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเลยก็คือมันก็กระโดดได้บ่อยขึ้นนั่นแหละ โอกาสรอดภาพรวมมันก็คงสูงขึ้นนะ ต่อมาคือเมย เป็น buff ulti ล้วนๆ คือเวลาเรากดใช้ Blizzard ของเมยอ่ะ มันจะโยน snowball ออกไป ถูกไหมครับ ซึ่งเวลาที่เราโยน snowball ออกไปเนี่ย มันใช้เวลาในการโยนประมาณ ศูนย์จุดห้า วิ ตอนนี้เขาลดลงมาเหลือ ศูนย์จุดสี่ วิ ก็นับว่าเป็น buff เนาะ หมายความว่าโอกาสที่ ulti เมยจะโดนเคาน์เตอร์ได้มันน้อยลง โอกาสจะโดนดีว่ากินอย่างเงี้ยมันน้อยลง ถ้ายิ่งแอนิเมชันมันนานแปลว่ามันก็เปิดโอกาสให้ดีว่าสามารถกินได้ง่ายขึ้น ก็ดีก็ดี ตัวต่อมาคือฟาร่า อันนี้เป็น buff เล็กๆน้อยๆมากเลยนะครับ คือ dev บอกว่าฟาร่าเนี่ยเวลากด skill shift อะไอ้ jump jet อะที่มันจะพุ่งตัวขึ้นไปข้างบนใช่ไหมมันจะมีการเดินไปข้างหน้านิดนึงด้วย มันจะพุ่งไปข้างหน้านิดนึงเวลากดนะครับ คือเราไม่สามารถควบคุมทิศทางได้ ว่าเราจะแบบ เฮ้ย เราจะพุ่งไปข้างหลังเลยไหมพุ่งไปซ้ายขวาเลยไหมนึกออกปะคือเมื่อก่อนอ่ะมันจะพุ่งแล้วไปข้างหน้าตลอด ซึ่งหมายความว่าเราควบคุมไม่ได้ ตอนนี้เขาก็เลย buff มาให้สามารถควบคุมได้ด้วยปุ่มทิศทางเวลาเรากด อันนี้ผมลองไม่กดนะ ผมลองมากดแค่ shift อย่างเดียวปึ๊บ อ่ะ สังเกตว่าพอเรากดแค่ shift อย่างเดียวตอนเนี้ย มันจะไม่พุ่งไปข้างหน้าให้แล้ว มันจะอยู่กับที่ตรงๆเลยเห็นปะสมมุติว่าเดี๋ยวผมจะรอบนี้ผมจะกด W นะ เห็นปะมันก็จะไปข้างหน้า อ่ะ อันนี้มันก็จะพุ่งไปข้างหน้า อันนี้ผมจะกด S อ่า เห็นปะอันนี้เห็นชัดเจนมาก เป็นสิ่งที่ทำให้ฟาร่าน่าจะเล่นแบบรู้สึกว่ามันควบคุมได้ง่ายขึ้นนะครับ เวลากด shift เนาะ คุณภาพชีวิตในการเล่นฟาร่าก็ดีขึ้นเนาะ ต่อมาคือโซเจน nerf ให้ hit volume ของช่วงตัวมากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ คือโซเจนเนี่ย ถ้าเราได้เล่นกันมาเนาะ เวลาเราเจอโซเจนเราจะรู้แหละว่าโซเจนเป็นตัวที่ hitbox ค่อนข้างเล็ก ตัวโซเจนเนี่ยคือยิงยากนะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเขาก็เลยปรับมาให้โอเค มัน hitbox ตัวเนี่ยกว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้มันเท่าๆกับ ดี พี เอส ตัวอื่นๆที่ขนาดตัวเท่าๆกันนะครับ สุดท้ายคือ support Baptiste นะครับ Baptiste อันนี้เป็น buff ที่ผมพูดเลยว่ามันดีมากๆ ปัญหาของ Baptiste เวลาใช้ skill E นะ คือเลือดของเพื่อนมันเหลือน้อยเกิน ทำให้ต่อให้ใช้ skill E save ได้จังหวะหนึ่งแล้วเนี่ย จังหวะต่อมามันก็คือตายอยู่ดี สมมุติว่าเรากด shift ไปแล้วด้วยเงี้ยก็คือหมดแล้ว มัน buff skill E ขึ้นมา เลือดที่ลดต่ำที่สุดจากเมื่อก่อน สิบเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะ สิบเปอร์เซ็นต์ของ สองร้อย คือเมื่อกี้ผมจะต้องเหลือเลือด ยี่สิบ ถูกไหม แต่มันเพิ่มมาเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คูณสองร้อย ก็คือ ห้าสิบ มันก็โอกาสรอดมากขึ้น แปลว่าในภาพรวมแบบตีจะช่วยเพื่อนได้ง่ายขึ้น ยิ่งเป็นแทงค์คือคนที่เลือดสองร้อยเนี่ย เหมือนได้เลือดเพิ่มมา สามสิบ หน่วย เวลาใช้ ramp ของแบปติสจาก ยี่สิบ เป็น ห้าสิบ แต่ถ้านึกสภาพดิ แบบสมมุติว่าเราเป็นแท้งตัวอื่นที่เลือดมันเยอะๆซิกมามีเลือด สี่ร้อย ถ้าเป็นแบปติสสมัยก่อนซิกมาจะได้เลือดอยู่ที่เท่าไหร่ สี่ร้อยคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่สิบ แต่ตอนนี้เพิ่มเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คูณ สี่ร้อย ก็คือ หนึ่งร้อย จาก สี่สิบ เพิ่มเป็น หนึ่งร้อย คือเพิ่มมา หกสิบ หน่วย โอกาสรอดมันก็เยอะขึ้นนั่นแหละ จบ ในภาพรวมแล้วผมว่าแบปติสเป็นตัวที่เราเห็นได้บ่อยใน rank ทำ damage ก็ได้ heal ก็ดี มี skill ช่วยเหลือเพื่อนด้วย เออ ประมาณนั้น heal หมู่ด้วย อีกอย่างหนึ่ง อันนี้ก็คือ buff nerf รวมๆทั้งหมดนะครับ จบแล้ว จบแล้ว เนื้อหาคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ใน rank คุณเจอฮีโร่ตัวไหนบ่อยๆบ้าง ลองคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันด้านล่างได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์ กดแชร์ หรือหากคุณสมัครสมาชิก Donate Super Thanks มาเนี่ย คุณก็จะเป็นอีกแรงที่ผลักดันให้ผมทำคลิปต่อ รวมถึงชื่อของคุณก็จะได้ขึ้นเป็นผู้สนับสนุนอยู่ใต้คลิป และท้ายคลิปด้วย ตอนนี้ช่องเราก็มี Discord ให้เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบาย นี่ bug ฮันโซครับ แม่งเป็น bug ที่ตลกมากเว้ยฮันโซที่มีธนูทองอ่ะ ยิงใครโดนปุ๊บ ปืนของคนที่โดนยิงอ่ะ จะกลายเป็นปืนทองด้วย